ครั้งนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเราก็จะเฮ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 ไปด้วยกันเหมือนครั้งที่ผ่านมานี้ไงที่เราเฮแปดเจ็ดเฮเฮเฮ
ไงไม่ใช่แค่งวดที่แล้วงวดเดียวสามงวดติดแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะตั้งแต่งวดที่ออกแปดห้า
อ่า ตั้งแต่สิบหกเมษา
มันไล่มาแปดห้าแปดแปด
อ่า แล้วก็
มาแปดห้าล่างแปดแปดล่างเอ้ยแปดแปดบนปะ
อ่า แปดแปดบน
แปดแปดบนแล้วก็มาเป็นแปดเจ็ดล่างครั้งนี้จะกระเด้งขึ้นบนหรือเปล่าเนาะ
ใช่แล้ว อ่า
เออมันล่างอ่ะมันล่างบนล่างแล้วก็จะเด้งขึ้นบนหรือเปล่าเนาะโอ้เป็นยังไง
เออ แปดจะยังมาอยู่ไหมเออ
โอ้แปดจะมาไหมมันมาทุกงวดเลย
แล้วสามงวดนี้เลขแปดมา
โอ้แต่หกกับเก้าก็มาอยู่นะหกกับเก้าก็มาถ้ามาจับคู่กันเป็นแปดหกแปดเก้าเลยไหมล่ะ
ติดกันเลย อ่ามา อ้าวนี่ไงซื้อลอตเตอรี่มาซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก่อนแล้ว
ไม่ รู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะมันง่ายเลยนะมันมาเลยนะครบรอบหกปีนะลูกนะ
จ้าอยู่ในมือพี่นะลูกนะหนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบแปดนี้นะลูกนะครบรอบหกปีแล้วนะลูกนะขอตรงๆแม่นๆเอามาสองสองตัวล่างเลยนะลูกนะเพชรจ้านะ
อ่า มานะสองตัวล่างออกมาเลยคนจะไม่ต้อง ใจหายใจคว่ำ
อ่า หนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบแปดนี้นะลูกนะ
ตรงๆเลยนะ ขอดู
สองตัวล่างออกอะไรนะ
ก็รอตอนนี้ก็รอมาที่หลุดแล้วนะคะเพราะว่า
ลูกแรกเป็นเลขนี้นะ นะลูกแรกเป็นเลขนี้นะครับผม และลูกที่สองจะเป็นเลขอะไรนะครับถ้าเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวจะรอดูนะครับ วิเคราะห์นะครับความฝันจะวิเคราะห์และตีความว่าน้องเพชรกล้าหมายถึง
เฮ้ย
เลขอะไรนะครับผม
ตายแล้ว
และลูกที่สองก็คือเลข
อย่าบอกนะว่าเธอกรีดฉันเห็นแล้วฉันเห็นเงาสะท้อน เธอโอ้ยหกหกเก้าเก้าเลยเหรอ
คือเลข คือเลขอันนี้คือเลขอะไรเลขหกใช่ไหม
หกหกค่ะเก้าหก
อ่า อา
โอ้ตาย่แล้วดูให้จบคลิปดูให้จบคลิป
ดูให้จบคลิปนะครับ
ดูให้จบคลิปเก้าหกหกเก้าจะมาเหรอครบรอบหกปีด้วย
ดูให้จบคลิปนะครับ อ่า
ครบรอบหกปีด้วยทุกคน อ่าดูให้จบคลิปนะคะทุกคนอย่าเพิ่งออกนะมีเซอร์ไพรส์ด้วย อ่าใครอยากดูชมเลขสามตัวต้องดูให้จบนะเดี๋ยวมีเลขสามตัวด้วยนะคะงวดนี้
ใช่แล้วนะครับใช่แล้วนะครับก็เก้าหกจะตีความเป็นเลขอะไรต้องบอกว่าครั้งนี้แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเลขไม่เยอะเลยแล้วก็จะมีเลขที่แบบชอบจังๆนะครับก็เราให้แนวทางนะครับเราเสี่ยงทายเหมือนปิงปองเนี่ยเพื่อให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับนะครับแล้วก็ให้เรารู้จัก คืออย่างงมงมงายอย่างงมงายนะครับให้รู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของเรานะครับส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับมันก็เป็นเรื่องของดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีโชคดีฮะให้อยากให้ทุกคน ถูกหวยนั่นแหละนะครับ
หรือมันจะมาเก้าเก้าหกหกวะ ฮะมันจะมาเลขเบิ้ลเหรอหวยออกวันอะไร
อืม วันที่หนึ่งมิถุนาน่าจะตรงกับวันไม่แน่ใจอาทิตย์หรือเปล่าอาทิตย์หรือเปล่า
โอ้ ดูดีๆมือถือไม่มี
วันนี้เอ่อยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดวันอาทิตย์
ไม่รู้มันจะมาเบิ้ลไหม วันอาทิตย์มันจะมาเลขหนึ่งหรือเปล่ามันจะมาเบิ้ลหรือเปล่าวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์ อ่ะถ้าเบิ้ลก็ซื้อหกหกเก้าเก้าซื้อลอตเตอรี่หกหกเก้าเก้าด้วยนะ
นี่หกหกเก้าเก้าแต่จริงๆทอฝันไม่ได้เขียนในกระดาษนะเดี๋ยวไปดูกันว่าทอฝันจะเหลือกี่ตัว
อ่า อ่า อ่าถ้าใครดูคลิปนะครับฟังว่าหกเก้าเก้าหกเนี่ยก็ให้เราซื้อลอตเตอรี่หกหกเก้าเก้าด้วยนะครับเออ
อ่าหกเก้าเก้าหกสลับไปหรือหกหกเก้าเก้าด้วยนะ
ซื้อกันไว้ ใช่เพราะว่ามันไม่ต้อง
ไปเล่นเอง
มันไม่ต้องแบบว่าซื้อหลายตัวไงเพราะว่าหกหกก็เก้าเก้าแค่นี้เองนะครับ
ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวไปดูในกระดาษกันว่าทอฝันกับพี่เดชชอบเลขอะไรนะคะ
นะครับเอาละมาดูกันครับครั้งนี้นะครับ
กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ
หนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบแปดถือเป็นครบรอบหกปีก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดของเพจเพจการในนำโชคของเรานะครับดูซิว่า
โอ้
จะเป็นเลขอะไรนะครับมา เอาละครับแนวทางก็คือ
เพชรจ้านี่ว่าจะไปเขียนแปลก่ไปวันนี้
นี่ครับนี วิเขียนสวยนะเออ
งวด งวดนี้เขียนแปลกไปเลขน้อยมาก
อ่า
สมมติว่าเราชอบเลขหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
อ่ะพี่เดชพูดต่อ
เพจเพชรกล้าในนำโชคนะครับแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบแปดนะครับเลขแรกตัวโตๆตัวจังๆเลยนะครับก็คือหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอ่า
ชอบมากเลยจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบ
ใช่แล้ว และ ที่เด่นไม่แพ้กันก็คือเก้าหกนะครับอ่า
ใช่มาจากเลข
ปิงปองนั่นเอง
ปิงปองนั่นเองนะคะ
แล้วก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ
capture ไปได้เลยนะ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็
ไปเดี๋ยวเอาแผ่นป้ายขึ้นแล้วก็ถือน้องจะได้จับเห็นหน้าน้องอ่ะขึ้นมาพร้อมเพรียงกัน
อ่า อ่าหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ แล้วเลขเราก็คือแปดสองแล้วก็หนึ่งห้านะครับอ่า
อ่า
นั่นแหละครับนี่คือแนวทางนะครับ
แคปไปเลย ถ้าใครอยากรู้เลขสามตัวขอหัวใจหน่อย
อ่า
นะขอหัวใจกดไลค์กดแชร์อ่า คอมเมนต์ขอพรน้องเพชรกล้ามารัวๆเลยเราจะบอกเลขสามตัวให้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนทำไมเราเขียนเลขหกหนึ่งเก้าหนึ่งไว้
เออ
หกหนึ่งเก้าหนึ่งมาจากไหนคือมาจากการเล่นแร่แปรธาตุของทอฝันเพราะเราหมุนได้เก้ากับหกก็จริงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราเปลี่ยนหกตัวหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยสิเพราะว่าหนึ่งไทยมันก็คือเขียนอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งไทยอะ
ครับ
มนๆกลมๆใช่ไหมก็แสดงว่าน้องอาจจะให้เก้าตัวหนึ่งหรือหกตัวหนึ่งแล้วก็บวกกับเลขหนึ่ง
ครับ
เพราะหกตัวหนึ่งมันเป็นเลขหนึ่งไทยได้ไง
อืม
เขียนหนึ่งไทยสิคะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะน้องอาจจะหมายถึงว่าเก้าหรือหกบวกกับเลขหนึ่งไทยก็จะหมายถึงว่าหกหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นี่คือการตีความของทอฝัน
อืม
และทอฝันกับพี่เดย์ไปดูงวดนะคะงวดที่เก้าสิบหกงวดที่หกสิบเก้างวดที่หกหกเก้าเก้าอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วมันมีผลรางวัลในงวดนั้นน่ะที่ออกหกหนึ่งหนึ่งหกล่าง
ครับ ครับ
แล้วมีปิงปองงวดที่เก้าสิบเก้า
ครับ
ปิงปองงวดที่เก้าสิบเก้าเป็นปิงปองหนึ่งหกค่ะ
อืม
อ่าเราไปดูมาให้แล้วเป็นปิงปองหนึ่งหกหกหนึ่งเลยแล้วก็งวดที่เก้าสิบหกรู้สึกว่าออกหนึ่งหกล่างด้วย
ครับ
นะคะเราไปดูให้มาหมดแล้วนะคะส่วนแปดสองหนึ่งห้าอะไรหกเจ็ดอะไรก็มาจากเลขงวดทั้งนั้น
ครับ
คือที่เราไม่เอามาให้หน้าจอให้ดูอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเยอะมันจะเยอะ
เดี๋ยวคนคุณจะงง
ใช่นี่เราถอดให้แล้ว
เราสรุปมาให้แล้วเราถอดให้หมดแล้วเป็นสูตรสำเร็จเลย
อืม อืม
เนอะไม่ต้องไปดูอะไรเอง
ครับ
นะถ้าเกิดอยากไปหาเองก็พิมพ์ไปว่าปิงปองเพชรก้างวดที่หกสิบหกงวดที่หกสิบเก้างวดที่เก้าสิบหกงวดที่เก้าสิบเก้าไปหาเอาเอง
ครับ
นะคะก็อันนี้เราหาให้นะเราหาให้ก็ประมาณนี้นะคะก็
ครับ ครับผม
หวังว่าน้องเพชรก้าจะให้โชคนะเทวดาน้องเพชรก้าจะให้โชคทุกคนนะ
ครับเอาล่ะและไฮไลท์ของเรา
ใช่เลขสามตัวมีด้วย
อ่า
ขวัญเพิ่งได้พระมามันผ่านมาตั้งแต่หกเอ็ดแล้วนี่หกสองหกแปดแล้วนะคะผ่านมาเจ็ดปีแล้วเพิ่งได้แล้วพี่เดชจะหมุนปิงปองเมื่อวานทอฝันบอกว่าเบรกก่อน
อืม อืม
ไม่รู้เพราะอะไรจริงศักดิ์สิทธิ์ดลใจหรืออะไรอยากให้หมุนวันนี้แทนแล้ววันนี้พามาตอนบ่ายพอดี
อืม นั่นก็แสดงว่าพระก็ต้องมีโค้ด
ใช่มีโค้ด
มีตัวเลขอยู่
แล้วสิ่งที่ทอฝันอยากได้มานานเนี่ยทอฝันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พระเนื้อเงิน
อืม
แล้วก็ได้พระเนื้อเงินเพลินว่าเขาขายเอาไปปล่อยเช่าในแพลตฟอร์มของให้เช่าพระ
อืม อืม
แล้ว ทอฝันไปเจอแล้วทอฝันเอาเลยเพราะว่าเรารอคอยมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งเราอยากได้องค์เล็กเพราะเราบูชาองค์ใหญ่แล้วดีแล้วรวยเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยค่ะสังเกตดูว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเลย
อืม อืม อืม
สังเกตดูนะซูมเข้ามาจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยทอฝันอยากได้มานาน
อืม อืม
นะแล้ววันนี้พระ องค์นี้มาในวันพี่เดชหมุนปิงปอง
อืม
มาในวันครบรอบหกปีเพจน้องเพชรก้าเดชโชคที่ให้โชคและเลขเอาใครจะเปิดทองฝันเปิดเลยแล้วกันนะคะแล้วเลขพระนะคะคนลุกค่ะสามตัวค่ะ
น่า เปิดไปเลย
เลขพระเนื้อเงินด้วยพระเนื้อเงินแต่ส่วนพญานาคเนี่ยนะเป็นสำริดสามหกหนึ่งค่ะ
โอ
สามห้กหนึ่งทองฝันเลยชอบเลขหกหนึ่งเก้าหนึ่งมากใครอยากเล่นเลขสามตัวก็ไปซื้อเลยสามหกหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่แค่ตรงนี้เขามาแปะนะคะ ทอฝันให้ดู นี่มีใบ การันเทอร์ทูคารันที คุณคุณนะการันเตอร์ทูคารันตีค่ะสามหกหนึ่ง นะสร้างโดยวัดแคพระครูเนี่ยพระครูที่ออกแบบนะคะ
ครับ
พระครูไพศาล อะไรอะธรรมวงศ์พระครูไพศาลธรรมวงศ์นะคะ สร้างเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเห็นไหมคะ เห็นเห็นปีพศที่สร้างไหมคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรอคอยมานานนะวันนี้ได้แล้วนะวันนี้ได้แล้วเพราะเป็นพระพระประจำเทวาลัยแล้ววันนี้พระองค์นี้มาแล้วนะจะร้องไห้ นะงานสวยมาก อวดพระนะอวดพระนี่เป็นนาคมุจลินหวังว่าองค์พระพุทธมงคลนาคมงลีองค์นี้จะให้โชคสามตัวตรงๆกับทุกคนได้นะบางทีหกหนึ่งเก้าหนึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เป็นสองตัวล่างอาจจะเป็นสามตัวแตกไปเลยนี่ออก
อืม นะ อ่า
ออกมานี่คนลุกสู้ไปเลยนะเนี่ย
อ่า
อ่านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
นะขอให้โชคดีนะครับ